มิ้นโดนเหรอ
โดนดิ
ขึ้นแดงเลยสำหรับที่นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกับแมวชัย PUBG Mobile ครับ โอ้คู่ต่อสู้ อยู่ข้างหน้าครับคู่ต่อสู้ครับ เราจะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยหมัดหมัดบัวขาวหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายโอ้โหคู่ต่อสู้หันมาสวนแล้วก็น็อกด้วยหมัดซ้ายครับ น็อกเอาครั้งที่สองครับ นี่คือไฮไลท์ครับคู่ต่อสู้อยู่ที่ด้านหน้าวิ่งมาแล้วคู่ต่อสู้น่าจะเห็นแล้วนะครับเปลี่ยนปืนเป็นปืน50 นัด โอ้โหเนียนๆเลยน็อกเอาท์ไปเลยครับ มี3น็อกเอาท์ครับน็อกเอาท์แฮตทริกคู่ต่อสู้อยู่ที่หินข้างหน้านะครับปุ๊ระเบิด แล้วก็โดนระเบิดขวดน่าจะน็อกไหมครับ น็อกเอาท์ไปแล้วครับโอ้โหนี่คือไฮไลท์ PUBG แมวชัยครับผมไปครับสวัสดีครับท่านผู้ชม2-1ครับ โอ้อ้อมไปพี่อ้อมไป เขียว Channel PUBG Mobile โอ้ป้อมสุด ครับพี่มิ้นซ้ายซ้ายต้นไม้ต้นไม้
มันเจ็บแล้วมันเจ็บมันโดนผมเมื่อกี้
เห็นเปล่าพี่นี่เห็นเปล่า หน้าพี่เห็นไหมต้นไม้นี่ไหม มิ้นโดนเหรอ
โดนดิ
ขึ้นแดงเลยว่ะ
ล่อเข้ามาไงเมื่อกี้
วางหน่อยพี่วางหน่อยครับ จู้ปิยมิตร ฝักใครได้อะมิ้นได้เหรอ เอาไม่เห็น
เล่นนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า มดเขียว Channel ครับเป็นแชมป์กินไก่ครั้งหนึ่งครับสำหรับที่นี่สวัสดีครับ